اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم هذا إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขจาก เอกองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่ท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพแล้วก็พี่น้องมุสลิมทั้งหลายนะครับ หลักศรัทธาอิสลามตามแนวทางชีอะฮ์สิบสองอิหม่าม ในวันนี้ก็มาสู่ตอนที่ หกจุดเก้า นะครับ อยู่ในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของพระมหาคัมภีร์กุรอานเช่นเดียวกันนะครับ ในวันนี้ผมจะมานำเสนอว่า คัมภีร์กุรอานในสมัยของท่านศาสดามุฮัมมัดเนี่ย ถูกบันทึกลงไปบนอะไร หมายความว่ากระดาษในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ย ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีใช้กันหรือยังนะครับ เหตุที่ผมนำเสนอหัวข้อนี้ก็เพราะว่า ได้ไปอ่าน หะดีษบทหนึ่งซึ่งบันทึกอยู่ในหนังสือซอฮีฮ์บุคอรีเล่มนี้นะครับ ซึ่งในในซอฮีฮ์บุคอรีหะดีษที่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบหก ได้บันทึกว่าคัมภีร์กุรอานในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดยังมิได้รวบรวม ทั้งหมดไว้ในมุสฮับ ซึ่งเดี๋ยวจะไปอธิบายว่ามุสฮับคืออะไร แต่ถูกจดอย่างกระจัดกระจายไว้บนกิ่งไม้บนหนังสัตว์ บนแผ่นหินอะไรประเภทนี้นะครับซึ่งมีรายงานหะดีษได้กล่าวว่า ท่านเซดบินซาบิตเล่าว่า ฟาตะตับบะตุลกุรอานะอัจมะอูฮูมินัลอุซุบ วัลลิคาฟ วะสุดูริรริจานฮัตตาวะญัตุอาคิรอซูเราะติตเตาบะห์มะอบีคุซัยมะอัลอันซอรี ลัมอาจิดฮามะอะฮดิลฆอยรอฮู หลังจากที่ท่านเซดบิน เซดบินซาบิตได้รับคำสั่ง จาก ท่านคอลีฟะห์ในยุคนั้น ให้ทำหน้าที่ รวบรวมอัลกุรอานท่านเซดก็บอกว่าฉันก็ได้ออกติดตามรวบรวมคัมภีร์อัลกุรอาน จากก้านอินทผลัมฟังดีนะครับรวบรวมอัลกุรอานจากกิ่งก้านอินทผลัม จากแผ่นหินบางๆลิคอฟ นะครับแล้วก็จากหัวอกของบรรดาชายคือไปสอบถามผู้ที่ท่องจำอัลกุรอานในใจ จนฉันมาเจอโองการสุดท้ายของสุเราะห์อัตเตาบะห์สุเราะห์ที่เก้าที่ท่านอบูคุซัยมะห์อันอันซอรี ซึ่งท่านเศษบอกว่าฉันไม่เคยเจอโองการนี้คือไม่มีใครเล่าให้ฟังเลยนอกจาก คือไม่เคยเจอกับใครเลยนอกจากอบูคุซัยมะห์ได้เล่าถึงอายะห์สุดท้ายว่าเป็นเช่นนี้ ก็คือประเด็นอยู่ที่ว่าจริงหรือที่อัลกุรอานเนี่ยถูกบันทึกกระจัดกระจายลงบนก้านอินทผลัมบนแผ่นหินและหนังสัตว์ในสมัยท่านนบี ว่า คำถามที่ผมสงสัยก็คือว่าท่านผู้ชมได้มีความคิดสงสัยแบบผมไหมว่า ในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเขาผลิตกระดาษใช้กันแล้วหรือยัง นะครับ นี่คือความเชื่อประเด็นแรกก่อนว่าในเมื่อหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ บรรดาพี่น้องมุสลิมบางส่วนก็จึงมีความเชื่อว่ากุรอานในสมัยนั้นน่ะ ไม่ได้รวมเป็นในสมัยนั้นคือในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่ได้ รวมเป็นเล่มหรอกเพราะว่ากระดาษก็ไม่ได้มีอะไร ไม่มีให้จดดังนั้นน่ะเมื่อมีกระดาษจดจะต้องไปใช้ กิ่งก้านอินทผลัมที่แห้งแล้วนะครับคล้ายๆเรามาคิดดูคล้ายๆใบลานของที่สมัยก่อนเขาใช้บันทึก คัมภีร์พระไตรปิฎกนะครับที่พระท่านสวดจะเขียนสังเกตได้ว่าเป็นใบลานนะครับ ฉันใดฉันนั้นก็คัมภีร์อายัดโองการกุรอานเนี่ยก็บันทึกลงไปบนกิ่งอินทผลัม บางคนก็บันทึกลงไปบนไหนครับบนหนังสัตว์นะครับบางคนก็จดลงไปบนแผ่นหินที่เราใช้เหมือนคล้ายๆกระดานชนวนนะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วคำถามคือว่าเอกระดาษในสมัยนั้นเขาไม่มีจดกันหรือทำไมถึงต้องไปจดลงบนนั้นหรือว่าเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดจดลงบนสิ่งเหล่านั้นเมื่อมารวมกันเป็นคัมภีร์กุรอานแล้วมันจะเป็นจำนวนที่ใหญ่มาก นะครับ เราพิสูจน์ไปแล้วเนี่ยในตอนที่เราแล้วมาเราบอกว่าอัลกุรอานถูกรวมเป็นเล่มแล้วในสมัยที่ท่านศาสดามุฮัมมัดมีชีวิต แล้วก็อยู่เอามาเก็บไว้ในบ้านท่านศาสดาถ้าเกิดว่าคัมภีร์กุรอานจำนวน หกพันสองร้อยสิบหก อายัดเนี่ยเขียนบนกิ่งอินทผลัมบนแผ่นหินบนหนังสัตว์ก็บ้านท่านศาสดาก็ไม่ใหญ่มากก็คิดว่า อย่าว่าแต่ว่า ท่านจะมีที่เหลือไว้นอนเลยคิดว่าอัลกุรอานทั้ง หกพัน กว่าโองการเนี่ยก็คงเก็บไว้นั้นจนกระทั่งว่าท่านคงต้องออกมานอนนอกบ้านนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าในแนวทางของชีอะห์ผู้ปฏิบัติตามอะห์ลุลบัยต์นบีเนี่ยบรรดา อิหม่ามแห่งอะห์ลุลบัยต์นบีมีความเชื่อแบบนี้และกล่าวแบบนี้ไหม ประเด็นแรกเลยก็คืออะห์ลุลบัยต์นบีก็ได้กล่าวว่าอัลกุรอานถูกจดลงในกระดาษรวมเป็นเล่มเสร็จแล้วอย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่ในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งในเรื่องนี้ยังถือได้ว่าเป็นเรื่องที่อุลามะฝ่ายอัลสุนนะห์ยังมีทัศนะค้านกันอยู่บางคนก็ใช้วิธีการอธิบายกันออกไปจะเป็นเตากีฟี ว่ากุรอานนั้นได้ถูก เรียบเรียงเรียบร้อยในสมัยท่านนบี บางคนก็บอกว่ายังมาถูกรวบรวมเสร็จสิ้นในสมัยท่าน อุสมานบินอัฟฟานบางคนก็บอกว่านบีน่ะรวมไว้ แต่ว่าทำไมครับ ไม่ได้เรียงแบบนี้จนมาถึงถูกเรียบเรียงกันอย่างเสร็จสิ้นในสมัยของท่านอุสมานบินอัฟฟานแล้วก็เผาฉบับอื่นทั้งหมดมุสฮับต่างๆทั้งหมด เอาเป็นว่าเรามาดูหลักฐานกันก่อนนะครับว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องพิสูจน์ก็คือว่า กระดาษในสมัยท่านนบีมีหรือเปล่า ในหนังสืออัลกาฟีเล่มนี้ นะครับ หนังสือกาฟีเล่มนี้นะครับ เล่มที่ห้า เขาเรียกว่ารอดอตุลกาฟีหรือ หรือฟุรุอุลกาฟีนะครับหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองหะดีษที่สาม หรือว่า เรียงอีกอย่างเป็นหะดีษที่ แปดพันห้าร้อยแปดสิบห้า มีสถานะมุวัสซักคือสายรายงานเชื่อถือได้ สาวกของลูกศิษย์ของอิหม่ามญะฟัรคนหนึ่งชื่อว่าท่านรัวห์บินอับดุลรอฮีมได้รายงานจากอิหม่ามญะฟัรโดยเขาได้เล่าว่า ซะอัลตุฮูอันชิรออิลมุศฮับ วะบัยวะบัยอิฮา รัวห์เนี่ย บินอับดุลรอฮ์มานได้ถาม ปัญหากับท่านอิหม่ามญะฟัรเกี่ยวกับเรื่องการซื้อ มอซอฮิฟ คือมุสฮับมอซอฮิฟเป็นผู้พูดคำว่ามุสฮับนะครับเกี่ยวกับการซื้อหนังสือ แล้วก็การขายว่า หุกกลมอาการกฎเกณฑ์ศาสนาเป็นอย่างไร ฟะกอละอิหม่ามญะฟัรก็บอกว่าอินนามากานายูดออุลวะรอกุอินดัลมิมบัร คืออันที่จริงแล้วมุสฮับเนี่ยหมายถึงคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปยืนยันกันว่าทำไมมุสฮับ อัลกุรอานถูกเรียกชื่อหนึ่งว่า มีอีกชื่อหนึ่งว่าคือมุสฮับเนี่ย อิหม่ามญะฟัรบอกว่าอินนามายูดออุลวะรอกุอินดัลมิมบัรจริงๆแล้วเนี่ย กระดาษวะรอกแปลว่ากระดาษ ที่เหมาะสมคือจะต้องถูกนำมาวางไว้ตรงที่มิมบัร สถานที่ทำแสดงธรรมเทศนาในมัสยิดนะครับ วะกานะมาฟีบัยนันมิมบัรวัลฮาเอตกอดรอมาเอารอจุลุนมุนฮาริฟ อิหม่ามญะฟัรก็อธิบายว่า ระหว่างมิมบัรของท่านศาสดานะครับกับกำแพงซึ่งตั้งอยู่ หน้ามิมบัร คือกำแพงด้านทิศกิบลัตทิศนมาดนะครับ กำแพงมัสยิดเนี่ยอยู่ระหว่างก็ประมาณช่วงคนเดินกลับตัวก็คือไม่กว้างมากนัก ฟะกานะเอ่อกอละฟะกานะรอจุลยะตีวะยักตุบมินซาลิกะซุมมะอินนะฮุมอิชตะรอบะดะซาลิกก็ กระดาษเหล่านี้ที่ตั้งอยู่ที่มิมบัรก็จะมีชายคนนั้นก็มาเดี๋ยวมาจด แล้วก็ไปนะครับหลังจากนั้น ก็ ขายสิ่งนั้นไป สิ่งหนึ่งที่หะดีษบทนี้ที่ผมต้องการพิสูจน์ก็คือ เรื่องว่ากระดาษมีมาในยุคของท่านอิหม่ามยะฟัตแล้วนะครับแต่ท่านอิหม่ามยะฟัตไม่ได้อยู่ในสมัยท่านศาสดามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรามาดูหะดีษต่อไป นะครับ หะดีษต่อไปก็คือหะดีษที่ อยู่บันทึกอยู่ในหนังสือซอฮีฮ์มุสลิมเล่มนี้เล่มสองหน้าห้าสิบเก้านะครับ เล่มสองหน้าห้าสิบเก้า ซึ่ง ในซอฮีฮ์มุสลิมหะดีษที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ผู้รายงานคือซอฮาบะห์ชื่อท่านซะลามะห์บินอัลอักวะเล่าว่า อันนะฮูกานะยะตะฮัรรอมอดิอะมะกานิลมุศฮับ ยุซับบิฮุฟีฮิ ท่านซะลามะห์เนี่ย เอ่อเขาได้เจตนาเลือกสถานที่วางมุศฮับมอดิอุมอดิอุลมอดิอุมะกานิลมุศฮับนะครับแปลว่าสถานที่วางมุศฮับ ท่านซะลามะห์ได้เจตนาเลือกสถานที่วาง คัมภีร์กุรอานนั้นทำไมครับยุซับบิฮุฟีฮิเป็นสถานที่ทำนมาซซุนนะห์มุสตะฮับหรือนมาซนาฟิละห์นะครับ วะซักรออันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยะตะฮัรรอซาลิกันมะกานและท่านซะลามะห์ก็เล่าว่าเหตุที่เลือกตรงเนี้ยเพราะว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เจาะจงเลือกสถานที่ตรงเนี้ยสถานที่ที่วางอัลกุรอานเนี่ย เป็นสถานที่ทำนมาซนาฟิละห์ สถานที่ตรงนี้นั้นทำไมครับมีระยะวะกานะบัยนันมิบัตวัลกิบละกอดรุ มะมัรริชาตมะมัรริชาต มีระยะอยู่ห่างกันประมาณช่วงแพะเดินคือประมาณสามศอกตามหนังสือชอรอหะดิษนะครับ หะดิษบทนี้เราได้อะไรครับก็คือว่า ท่าน ท่านมุสลิมบินฮัจญาจระบุว่าในมัสยิดท่านนบีเนี่ยมีสถานที่วางกุรอานชื่อว่าเมาดิอุมะกานินมุสฮับสถานที่วางกุรอาน แล้วก็เป็นสถานที่ที่ท่านศาสดานั้นเจาะจงที่จะทำละหมาดซุนนะห์ตรงนี้แล้วก็ท่านซะลามะห์บินบินอันอักวะก็เลือกที่จะทำตรงนี้เช่นเดียวกับท่านศาสดาคือตามซุนนะห์ของท่านศาสดาแบบเก้าต่อเก้านะครับ ในหนังสือซอฮีฮ์มุสลิมอีกเล่มที่หนึ่งหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหะดีษที่ห้าร้อยสองนะครับ มีอีกรายงานหนึ่งจากท่านยะซีดบินอบีอุบัยดินเล่าว่ากุนตูอาตีมะอะซะลามะ บิล อัลอักวะฟะยุศอลลีอินดัลอุสตุวานะติลละตีอินดันมุสฮับ หะดีษสั้นๆยะซีดบินอบีอุบัยดินเล่าว่าฉันกับท่านซะลามะได้มา ไม่บอกมาที่ไหนแต่แน่นอนก็คือมาที่มัสยิดนบีนะครับ และเขาเขานี้นี่คือท่านซะลามะบินอันอักวะ จะทำนมาซตรงเสา นะครับเสาไม้ที่มีมุสฮับวางอยู่ มีเสาไม้มีเสาต้นหนึ่งแล้วก็มีมุสฮับวางอยู่จะมาตรงนั้น ฟะกุนตุยาอบามุสลิมเป็นฉายานามของท่านซะลามะนะครับฟะกุนตุนี่คือยาซีดได้กล่าวกับท่านซะลามะว่า อารอกะตะตะฮัรรัสศอลาตอินดะซะฮะอินดะอินดะฮาซิลอุสตุวานะ ฉันเห็นท่านเจาะจงเลือกที่จะทำนมาซซุนนะห์เนี่ย เฉพาะตรงเสาต้นนี้คือมีเหตุผลอะไรทำไมที่ในมัสยิดมีมากมายนะทำไมท่านถึงไม่มาทำละหมาด กอละท่านซะลามะก็ตอบว่า ฟะอินนีรออัยตุนนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะตะฮัรรัสศอลาตอินดะฮาเหตุที่ฉันเจาะจง ทำละหมาดตรงเสาต้นนี้นะครับ สาเหตุก็เพราะว่าฉันเห็นท่านศาสดามุฮัมมัดเนี่ย เจาะจงทำละหมาดตรงเสาต้นนี้นะครับ ซึ่งหะดีษบทนี้ก็ยังไม่ให้รายละเอียดแต่รายละเอียดที่สมบูรณ์ที่สุดนั้นอยู่ในหนังสือซุนนันอิบนีมายะห์นะครับ ในหนังสือซุนนันอิบนีมายะห์เล่มที่หนึ่งหน้าที่สี่ร้อยห้าสิบเก้าหะดีษที่หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ หนังสือซุนนันอิบนีมายะห์ ท่าน ในหนังสือหะดีษเล่มนี้หะดีษที่หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งท่านเชคมุฮัมมัดนาซิรุดดีนอัลบานีก็กล่าวว่าสายรายงานของมันนั้นเป็นสายงานที่ซอฮีฮ์ถูกต้อง รายงานจากคนเดิมครับท่านยาซีดบินอบีอุบัยดินรายงานจากท่านซะลามะบินอัลอักวะว่า อันนะฮูกานะยะตีอิลาซุบฮะติดดุฮา ฟะยุมิดุอิลัลอุสตุวานะดูนันมุศฮับ เขาซะลามะได้มาทำนมาซดูฮาโดยเจาะจงเลือกไปทำตรงเสาต้นหนึ่งซึ่งอยู่ต่ำ กว่าที่วางมุสฮับ แล้วเขาจะทำนมาซใกล้ๆกับมันฟะยุซอลลีกอริบันมินฮาทำนมาซใกล้ๆกับเสาต้นนั้นแล้วก็เป็นสถานที่ที่วางมุสฮับนะครับ ฟะอากูลุละฮูอาลาตุซอลลีฮาฮูนาวะอุชีรุอิลาบาดีนาวาฮิลมัสยิด แล้วฉันคือยะซีดบินอบีอุบัยดินจึงกล่าวกับซะลามะว่าทำไมท่านไม่มาทำนมาซตรงนี้ล่ะ แล้วฉันได้ชี้ไปยังมุมหนึ่งในมัสยิดคือท่านท่านมาในมัสยิดมัสยิดุนนบีทีไรก็ละหมาดจากตรงเสาตรงที่ มุสฮับวางอยู่เนี่ยเป็นประจำ ซึ่งท่านน่าจะไปละหมาดตรงสถานที่อื่นมั่งเพื่อให้แผ่นดินได้เป็นพยานว่าท่านได้ทำการอิบาดต่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะยะกูลูอินนีรออัยตุรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะตะฮัรรอฮาซันมะกอมท่านซะลามะก็ตอบกับยะซีดบินอบีอุบัยดินว่า ไม่หรอกฉันจะไม่ไปตรงที่ไหนเพราะฉันได้เห็นท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยได้เลือกเจาะจงจะทำละหมาดตรงสถานที่นี้ตรงไหนครับตรงที่วางเมาดิอูมากานินมุสฮับตรงที่วางมุสฮับนั่นเอง หากจะเราวิเคราะห์ตรงนี้เราก็จะสังเกตได้ว่าในมัสยิดท่านนบีหะดีษสามบทเลยครับจากหะดีษบุคอรีหะดีษมุสลิมแล้วก็ในสุนันอิบนีมายะห์และเป็นหะดีษที่ได้รับการรับรองว่าซอฮีฮ์เนี่ย เราจะเห็นได้ว่า ท่านซะลามะเนี่ยได้เจาะจงที่จะทำละหมาด ซุนนะห์ นะครับ ไปยังที่เสาต้นหนึ่งซึ่งอยู่ต่ำกว่าที่วางมุสฮับ คือวางอัลกุรอาน แล้วเขาจะทำนมาซใกล้ๆกับมัน นะครับตรงนั้น เราจะเห็นได้เลยว่ามีมีชื่อหนึ่งถูกเรียกในมัสยิดมัสยิดนบีว่ามาดิโอมากานินมุสฮับ สถานที่วางมุสฮับ ในวันนี้จึงอยากจะทราบว่าผมอ่านมาสามหะดีษท่านผู้ชม อาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะมุสฮับนั้นทำมาจากอะไรก่อนมีสองประเด็นมุสฮับนั้น ทำมาจากอะไรมุสฮับมุสฮับนั้นคืออะไร เรามาศึกษากันก่อน มุสฮับประเด็นแรกมุสฮับทำมาจากอะไรในหนังสือลิซานุนอาหรับเป็นพจนานุกรม เกี่ยวกับความหมายของภาษาอาหรับคำต่างๆถ้อยคำนะครับ เล่มที่เก้าหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบหก อัลกาซาอีรายงานจากอัลอัซฮารีกล่าวว่า อินนามาซุมยัลมุสฮัฟุมุสฮัฟัน ลิอันนะฮูอุสฮิฟะเอญะอะละจามิอัลลิศซุฮุฟิลมักตูบะติบัยนัดดัฟฟะตัยนิ ที่เรียกมุสฮับว่ามุสฮับ ฟังให้ดีก่อนนะครับที่ต้องอ่านศัพท์ ทับศัพท์แบบนี้เพื่อให้ท่านเข้าใจว่าเขานักวิชาการเขาอธิบายอย่างไร ที่เรียกมุสฮับว่ามุสฮับ เพราะมันถูกทำให้เป็นเล่ม ประเด็นแรกนะครับมุสฮับนั้นเป็นเล่ม มุสฮับนั้นเป็นเล่มแบบนี้ คือเป็นเล่มนะครับ แน่นอนที่สุดครับ หนังสัตว์ อาจจะเอามาห่อเป็นเป็น เป็นเป็นกำเป็นเป็นปึกได้หินเอามาถูกมาเรียงกันได้นะครับ ก้านอินทผลัมก็ถูกมารวมกันได้แต่เขาไม่เรียกเล่มนะครับ ที่เรียกมุสฮับว่ามุสฮับเพราะมันถูกทำให้เป็นเล่มกล่าวคือ ญะอะละญามิอัลลิลิสซุฮฟิลมักตูบะ คือมุสฮับเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้เป็นที่รวบรวมไว้สำหรับสิ่งที่ถูกจดบันทึก ไบนาดัฟฟะไตที่อยู่ระหว่างปกทั้งสอง อันนี้สำคัญครับ ที่อยู่ระหว่างปกทั้งสองคืออย่างนี้ครับนี่ปกด้านหนึ่ง นะครับ แล้วปกนี้อีกด้านหนึ่ง อยู่ระหว่างปกทั้งสองคือหมายความว่าจะต้อง มุสฮับนี่หมายถึงว่าจะต้องมีเนื้อหาสาระของมันนั้นอยู่ตรงกลาง เราจึงเรียกมันว่ามุสฮับนั่นก็คือหนังสือหนังสือจะมีปกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วก็มีกระดาษที่จดบันทึกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือ คำอธิบายในหนังสือลิซานุนอาหรับลิซานุนอาหรับเล่มที่เก้าหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบหก หนังสืออีกเล่มหนึ่งคือหนังสืออัลมุอญัมอัลวะซีตนะครับ เล่มที่หนึ่งหน้าหน้าที่หนึ่งพันห้าสิบสามนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ได้กล่าวว่า อัลมุศฮะฟุมัจมูอุนมินัสซุฮุฟิฟีมะญัลลดิน วะกอละบะ อิสติอมาลุฮูฟิลกุรอานิลกะรีมมะซอฮิฟะ หนังสือมุอญัมวะซีดก็เป็นพจนานุกรมทางด้านคำศัพท์ในภาษาอาหรับอีกนะครับกล่าวว่าอัลมุสฮับคือสิ่งที่ถูกรวมจากซุฮุฟ ในปกหนังสัตว์ในสมัยก่อนนั้นเขาเอาหนังสัตว์นั้นมาทำเป็นปกหนังสือนะครับ ซึ่งหนังสือที่ถูกทำเป็นปกหนังสัตว์ปัจจุบันนี้ในประเทศอาหรับบางเล่มในห้องสมุดใหญ่ๆที่สำคัญหนังสือคัมภีร์อัลกุรอานหนังสือเกี่ยวกับศาสนาอิสลามนั้นยังถูกรักษาไว้เช่นนั้นนะครับ และคำนี้ส่วนมากมันถูกนำมาใช้เรียกคัมภีร์กุรอาน คือ จากคำว่าเรียกว่ามุสฮับที่เรียกว่าหนังสือในภาษาอาหรับว่ามุสฮับเนี่ย โดยมีปกทั้งสองด้านและมีกระดาษอยู่ตรงกลางเนี่ย ได้กลายมาเป็นคำศัพท์ที่ใช้ในวงการศาสนาอิสลาม เรียก คัมภีร์เรียกชื่อคัมภีร์กุรอานเล่มหนึ่งว่ามุสฮับซึ่งพหูพจน์ของคำนี้ก็คือมะซอฮิฟนะครับ เราได้คำตอบไปแล้วนะครับว่ามุสฮับก็คือหนังสือ นะครับแล้วก็ที่สำคัญหนังสือนั้นเป็นสิ่งที่ถูกจดบันทึกนะครับทีนี้เรามาดูต่อว่า มุสฮับคืออะไร ในหนังสือเล่มนี้ครับหนังสือชะเราะห์ชื่อหนังสือชะเราะห์ ชะรฮุลอะกีดะติ อัตตอฮาวียะห์ เจ้าของหนังสือคือ ท่านอัลลามะอิบนุอบิลอบิลอิซซีอัลฮานาฟีนะครับ เป็นคนอธิบายหนังสืออะกีดะห์ของท่านอัตตอฮาวียะห์ หน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง ได้มีหะดีษบทหนึ่งบันทึกว่ากอละมุจาฮิดุน ท่านมุจาฮิดได้เล่าว่าอารัตตุลมุศฮะฟะอะลับนีอับบาส มินอาวลิฮิอิลาอาคิริฮิอากิฟุฮูอินดากุลิอายะตินวะอัสอัลฮูอันฮา ขอให้ท่านผู้ชมฟังให้ดีนะครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจเรื่องราวให้ให้ลึกซึ้ง ท่านมุจาฮิดได้เล่าว่าฉันได้นำมุสฮับมาเสนอเพื่อเป็นการทบทวนกับท่านอับดุลลอฮ์อิบนีอับบาส มุจาฮิดเป็นลูกศิษย์ของท่านอิบนุอับบาส เริ่มตั้งแต่สุเราะห์ฟาติฮะห์จนถึงสุเราะห์สุดท้าย มุจาฮิดบอกว่าฉันจะหยุดทุกๆโองการและสอบถามเขาถึงความหมายของมัน เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าในหมู่ซอฮาบะห์และตาบีอีนั้นก็เข้าใจว่า เป็นความหมายที่มีกรณีนะความหมายแวดล้อมระบุชัดว่ามุสฮับที่ถูกนำมาเสนอคืออัลกุรอานเพราะว่า มุจาฮิดจะหยุดทุกๆโองการแล้วนับตั้งแต่สุเราะห์แรกจนถึงสุเราะห์สุดท้ายแล้วก็จะถามความหมายของโองการนั้นๆ กับท่านอิบนุอับบาสเพราะฉะนั้นมุสฮับที่ถูกนำมาเสนอตรงนี้มาทบทวนก็คือคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ เราเห็นได้ว่าคัมภีร์มุสฮับที่ในหะดีษบทเนี้ย ในหนังสือชะเราะห์อัลอะกีดะห์อัตตอฮาวียะห์ของท่านอัลลามะอิบนุอบิลอิซซีอัลฮานาฟีเนี่ย คือคัมภีร์กุรอานและก็ไม่ใช่หนังสือธรรมดาทั่วไปเพราะท่านมุจาฮิดพูดชัดเจนว่าท่านเอามุสฮับเนี่ยมาทบทวนกับท่านอิบนีอับบาส และจะหยุดถามถึงความหมายของมันทุกๆโองการอัลกุรอาน หากถามว่าหลักฐานท่านี้ว่าหากถามหลักฐานที่ซอฮีฮ์ตรงไหนที่ระบุว่าในสมัยท่านนบีได้เรียบเรียงคัมภีร์กุรอานที่จดลงในกระดาษเป็นเล่มแล้วเรามาดูกันนะครับ มีหะดีษบทหนึ่ง นะครับหะดีษบทนี้ ถูกบันทึกอยู่ในหนังสือมากมายแต่ผมจะขอนำเสนอเท่านั้นคือในหนังสือ สุนันติรมิซีเล่มนี้นะครับหะดีษที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ผมจะอ้างอิงหนังสือก่อนนะครับหะดีษที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ท่านเชคอัลบานีกล่าวเป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับ อีกอันหนึ่งอยู่ในหนังสือบันทึกในหนังสือมุสนัดอิหม่ามอะห์มัดนะครับฉบับที่ตรวจทานโดยเชคชูเอบอันอาร์โนอูตี กอละอิสนาดูฮูฮะซันสายรายงานนะฮะซันหะดีษที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับอีกอันหนึ่งในหนังสือมุสอันมุสตัดรอกนะครับ หะดีษที่ สี่ สี่พันสองร้อยสิบเจ็ด ทั้งสรุปว่าหนังสือสามเล่มนี้อันมุสตัดรอกนะครับได้ให้มติตรงกันว่าหะดีษบทนี้ซอฮีฮ์แน่นอนมีความว่า ท่านเซดบินซาบิตได้เล่าว่ากุนนาอินดารอซูลิลละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนุอัลลิฟุลกุรอานมินัรริกอพวกเราอยู่กับท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านศาสดามุฮัมมัดพวกเราทำการเรียบเรียงคัมภีร์อัลกุรอานจากกระดาษ ท่านผู้ชมครับ ท่านอัลฮากิมได้กล่าวว่าวะฟีฮิอัดดะลีลวาดิฮ์อันนัลกุรอานอินนามาจุมิอะฟีอะฮดิรอซูลิลละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่าว่าแต่ทัศนะของชีอะห์นะครับอุลามะของอัลซุนนะห์เองเนี่ยท่านอัลฮากิมและโดยเฉพาะหะดีษซอฮีฮ์บทนี้ได้ระบุชัดว่าท่านบอกว่าจากหะดีษบทนี้ คือหลักฐานชัดเจนว่าคัมภีร์อัลกุรอานถูกรวบรวมแล้วในสมัยท่านรอซูลุลลอฮ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่มีเหตุผลอันใดที่จะมาอ้างว่าทำไมครับ ว่าอัลกุรอานนั้นยังกระจัดกระจายแต่จะแน่นอนที่สุดจะต้องมีการเมืองเข้ามา ในหนังสือซุนันบัยฮากีหะดีษที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ก็กล่าวว่าเช่นเดียวกันรายงานจากอิหม่ามยาฟัดจากอิหม่ามบาเกตจากอิหม่ามอาลีซุลดีนจากท่านอิบนีอับบาสก็กล่าวว่า มุสฮัฟฉบับต่างๆนั้นจะไม่ขายกันปรากฏว่าชายคนหนึ่งได้เอากระดาษของเขามาที่ท่านนบีแล้วชายคนนั้นลุกขึ้นแล้วคิดแล้วเขาก็จดคือผมต้องการบอกว่าในหะดีษได้อ้างถึงคำว่าวะรอกอฮ์แปลว่ากระดาษนะครับเพราะนั้นบทสรุปก็คือว่าเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ากระดาษมีอยู่แล้วในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดและนุสเคาะห์อัลกุรอานหมายถึงฉบับที่คัดอัลกุรอานด้วยลายมือก็แพร่หลายอยู่แล้วในสมัยนั้น หลักฐานเหล่านี้นะครับได้แสดงให้เราทราบว่าข้ออ้างที่ว่าอัลกุรอานในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดอยู่กระจัดกระจายบนกิ่งอินทผลัม บนหนังสัตว์บนแผ่นกระดานชนวนคือเรื่องเหลวไหลและข้ออ้างที่ว่าอัลกุรอานยังไม่รวมเป็นเล่มในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดนั้น เอ่อเพราะเหตุที่กระดาษยังไม่มีใช้อุปกรณ์ที่ใช้ในการบันทึกคือแผ่นหินไม้หนังสัตว์ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมพิสูจน์หลักฐานให้ท่านได้ชัดเจนแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องการพูดว่ากระดาษยังไม่มีในสมัยท่านนบีเพื่อนำมาจดอัลกุรอานนั้นเป็นเรื่องโกหกและสิ่งสำคัญที่สุดไม่มีใครรู้อัลกุรอานนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอบูบักรท่านอุมัรอุสมานแต่คนที่รวบรวมอัลกุรอานคนแรกเลยอย่างเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือตัวของผู้ได้รับการประทานคัมภีร์อัลกุรอานนี้ก็คือท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.